โซนนี้เป็นโซนสภากาแฟนะครับทุกคน สวยงามมากๆเลยดูสิ อันนี้เป็นอีกโซนหนึ่งนะฮะสำหรับ มองเฮียคาเฟ่เนี่ยเขาก็จะเป็นที่เดียวกับครัวลุงดำนะฮะ อันนี้เป็นโซนครัวลุงดำเป็นโซนร้านอาหาร ที่มีดนตรี แล้วก็สามารถที่จะมานั่งพักผ่อนนั่งชมวิว กินกันได้นะฮะนี่ เราแอบลงมาตรงนี้เลยนี่น้องปลาเต็มเลยทุกคนดู โอ้ เยอะมากเดี๋ยวมาให้อาหารนะจ๊ะ มีน้องเป็ดด้วย เนี่ยเย็นๆนะครับถ้าเย็นๆมานั่งโซนนี้เนี่ยก็จะสวยๆเลยแหละ บอกเลยว่า แจ่มๆอากาศดีๆนะฮะ บรรยากาศงามๆที่นี่นะครับ ครัวลุงดำหรือว่ามองเฮียคาเฟ่ครับเดี๋ยวทุกคนนี่เรามาให้อาหารปลากัน20 บาทถุงเบ้อเร่อเลย มาดูน้องมาดูน้อง มองเฮียแต่ยังไม่มีเฮียให้มอง เยอะมากครับ เวลาการให้อาหารปลาที่ถูกต้องดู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 ว่ายมาแบบ เต็มเลย เราเทอย่างนี้เลย ให้มันนุบนับนุบนับกันไปนี่ แล้วก็โปรยเลยครับ การให้อาหารปลาแบบเราทำไมต้องเหมือนใคร น้องจะได้ไม่ต้องแย่งกัน เข้ามาข้างในของคาเฟ่ โซนคาเฟ่ ก็จะเปิด บรรยากาศร้าน ทุกคน ร้าน ร้านของมองเฮียคาเฟ่นะฮะอันนี้เป็นโซนคาเฟ่นะครับ มาที่นี่จะเจอ เค้ก น้องเค้กรอเราอยู่นะจ๊ะ ดูหน้าตาน้องเค้ก นี่นะทุกคนดูเมนูของเขาแค่เครื่องดื่มแบบ น้ำของเขานี่ก็แบบเยอะมากแล้วนะทุกคนดูสิ ไม่รวมโซดานะจ๊ะ โอ้ยดูสิครับ นี่ครับผมทุกคน อันนี้หน้าหลังนะเมื่อกี้หน้าแรกโอ้ย แค่เมนูแบบว่ากาแฟกับ พวกอิตาเลียนโซดาน้ำทั่วไปเนี่ยเยอะมาก มาแล้ว กาแฟอะไรนะมองเฮีย Coffee อันนี้เป็น signature ของทางร้านนะฮะซึ่งน้องเขาแนะนำให้เรา เราก็เลยลองดูส่วนของน้องปิ่นเป็นอะไรนะสตรอเบอรี่โยเกิร์ตของร้านผมเป็นสตรอเบอรี่โยเกิร์ตเดี๋ยวมาดูว่าจะน่ากินขนาดไหนแล้วก็ ของคู่แจมของคู่แจมเป็น นี่ของคู่แจมมาแล้ว ของคู่แจมเป็น นี่ honey lemon soda นะครับดูสีดิทุกคนน่ากินมากเลยอ่ะ อุ้ย แง่ น่ากินจริง มาแล้ว นี่เขามีเลมอนโรยข้างบนด้วยเขามีน้ำผึ้งราดข้างบนเป็นตะแกรงมาลายน่ารักมาก ดูใส่ใจชอบ ทุกคนเราได้มาแล้ว นี่มองเฮียคาเฟ่เป็นกระบอก แก้วน่ารักมากนะทุกคนสีฟ้าด้านในเป็นแก้วอย่างดีดูเป็นแก้วอย่างดี กติกาคือถ้ามาที่นี่แล้วซื้อ10แก้วใช่ไหมฮะมีคูปองอย่างนี้นะฮะ นี่คูปองอย่างนี้นะฮะ10แก้วอย่างเงี้ยสะสมอย่างเงี้ย ก็จะรับไปได้เลยนะครับแก้วมองเฮียนะฮะมีสีเขียว สีม่วงสีส้มส้มชมพูนี่แหละ นั่นแหละแล้วก็สีฟ้าแบบที่กบได้มานะทุกคน เฮ้ยมันเจ๋งมาก มันเจ๋งมาก มีน้องหลายตัวเลยทุกคนนี่อยู่นี่อีกตัวหนึ่ง เห็นหัวไหมเห็นหัวไหม ไปแล้วไปแล้ว สองตัวเลยทุกคน เดี๋ยวหาให้ดู นี่ไง น้องว่ายน้ำแล้ว จึ๊บ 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 เมื่อกี้โผล่มาสองตัวเลยนะทุกคน ตัวใหญ่เวอร์ ดูไซส์ซะก่อนนี่หัวนะเนี่ย ตัวเบ้อเริ่มเลยทุกคนโอ้ยน่ารัก ทุกคนดูนี่ น้องดำน้ำหนีแล้ว น้องดำน้ำหนีไปไหนไม่รู้ นั่นน้องโผล่มาแล้ว น้องน่ารัก มาดูน้องกันครับ มองเฮียเราจะไม่ไปใกล้น้องมากนัก น้องตัวใหญ่มาก น้องตัวใหญ่มากน้องขึ้นมานี่ น้องไปแล้ว น้องไปแล้ว นี่แหละสิ่งที่เราต้องการมาที่นี่เพราะอย่างนี้แหละ น่ารักมาก